สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรานะครับสำหรับ งานแสดงของน้องต้นข้าวเมื่อวานหรือเมื่อคืนนะครับ ก็น้องก็ไม่มีงานแสดงนะครับ ก็เรียกได้ว่าพักไปนะแล้วก็ พักผ่อนสายตาพักผ่อนสมองให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะได้พักผ่อนกันแบบเต็มที่เพื่อที่จะเตรียมตัวมาชมงานแสดงนะครับของน้องต้นข้าวในวันนี้นะครับ แบบจุจุใจเลยนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนแปด สองห้าหกแปดนะครับ ก็น้องจะมี คิวงานแสดงนะครับ ถึงสองงานเลยนะครับ ก็มีสองงานดังนี้นะครับ ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนะครับ งานไทยตะนาวศรีและประเพณีกินข้าวห่อ หน้าอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี และ ยี่สิบสองนาฬิกาลานกิจกรรม อร่อยราชบุรี เขื่อนไม้เต็ง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนแปด สองห้าหกแปด นะครับ น้องจะมีถึงสองงานนะครับ ชดเชยวันที่ สิบแปด ที่ ไม่มีงานแสดงเนาะนะครับ ก็เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่ก็เตรียมตัวเตรียมใจเนาะสำหรับวันที่ สิบเก้า นะครับ เตรียมตัวนะครับ จุใจเลยดูให้จุใจ นะครับ ดูให้เต็มอิ่มเลยนะครับ เพราะว่าน้องจะมีถึงสองงานนะครับ หลังจากน้องก็ได้พักผ่อนไปหนึ่งวันเนาะนะครับ ก็เรียกได้ว่าคิวน้องต้นข้าวแน่นเอียดนะช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่า กระแสของน้องมาแรงนะครับ มาแบบไม่หยุดนะครับ เจ้าภาพหลายๆท่านก็ต่าง โอ้อยากได้ตัวน้องกันเยอะแยะมากมายนะ เนื่องด้วยน้องมี เอฟ ซี เยอะด้วยแหละนะครับ งานน้องไปแสดงที่ไหนคนก็ล้นหลามนะนะครับ ทุกที่นะ เต็มจริงๆ เอฟ ซี น้องต้นข้าวเยอะจริงๆนะครับ ไปแสดงที่ไหนหลายๆคนก็ อยากไปดูนะนะครับ เพราะว่าด้วยชื่อเสียงของน้องนะครับ ชื่อเสียงของน้องก็มาจากตัวน้องนั่นแหละนะครับ ที่น้องไปประกวดนะครับ รายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ แล้วน้องก็ป้องกันแชมป์ ไปถึง หกสิบแปด สมัยนะครับ แล้วน้องก็ได้ขับร้องเพลงไว้ถึง หกสิบแปด เพลงนะครับ และเพลงที่น้องร้องส่วนใหญ่จะเป็นเพลงที่ไวรัลทุกแพลตฟอร์มเลยนะนะครับ ตามโซเชียลนะครับนะครับ เพลงของน้องร้องไว้ซึ่งเพราะทุกเพลงเลยก็ว่าได้นะนะครับ ส่วนตัวแอดแอดคิดว่าเพราะทุกเพลงนะครับ ด้วยเนื้อเสียงของน้องนะครับ ด้วยเสียงที่ เป็นเอกลักษณ์ของน้องสไตล์ของน้องนั่นเองที่ทำให้ใครได้ฟังได้ยินแล้วชื่นชอบนะ เสียงของน้องทำให้ น้องก็โด่งดังมาจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะนะครับ หลังจากน้องไปประกวดรายการดวลเพลงชิงทุน น้องก็มีงานเข้าแบบเรื่อยๆนะนะครับ จนน้อง เสียแชมป์นั่นแหละนะครับ น้องถึงแบบมีงานแบบล้นมือนะนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนก็ว่าช่วงนั้นเสียอกเสียใจที่น้องเสียแชมป์นะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็หวังอยากให้น้องเป็นแชมป์แบบยาวๆอะไรอย่างงี้นะนะครับ แล้วก็อยากให้น้องมีเงินรางวัลจากรายการเนาะนะครับ เยอะๆกว่านี้ แต่จริงๆ เออหกสิบแปดก็เยอะแล้วเนาะนะครับ แล้วเป็นผลดีด้วยซ้ำนะ น้องจะได้แบบ ไม่ต้องไปอัดรายการเนาะนะครับ เพราะว่าอัดรายการนี้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ มันใช้เวลานานแล้วก็น้องก็เพลียนะ น้องยังเด็กนะครับ น้องร่างกายอาจจะรับไม่ไหวในตรงนั้นนะครับ พอน้องไม่ได้เป็นแชมป์ต่อนะครับ น้องก็มีเวลาเรียนเต็มที่ แล้วน้องก็รับงานได้นะครับ ได้เยอะขึ้นนะ เอาพูดตรงๆ แล้วก็น้องก็ค่าตัวของน้องก็เรียกได้ว่าก็น่าจะเยอะอยู่แหละนะ หลักหมื่นอยู่แล้วแหละนะครับ ก็พอน้องสามารถรับงานได้เยอะนะครับ น้องก็จะมีรายได้จากการไปร้องเพลง จากการรับเชิญนะ โดยเฉพาะกับสอนสุพรรณโชว์นี่รู้สึกจะเยอะมากนะนะครับ ปีนี้รู้สึกจะเยอะจริงๆนะ ตามตารางงานที่เห็นนี่ เดือนสิงหากันยาตุลานี่มา มาเต็มนะ สำหรับน้องถือว่าเต็มนะนะครับ ถึงแม้จะไม่ทุกวันก็ตาม เพราะว่าน้องยังเรียนนะ ไม่สามารถรับงานทุกวันได้นะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ ในตารางงานระดับนักร้องอายุ สิบสาม ปีนะ ที่มีงานระดับนี้ ไม่ธรรมดานะครับ นี่เป็นแค่เริ่มต้นของน้องต้นข้าวเท่านั้นนะครับ ถ้าน้องมีผลงานเพลงนะครับ มีเพลง มีอัลบั้ม หรือมี หรือน้องโตกว่านี้ก็แล้วกัน เออ น้องเรียนจบ หรือน้องโตกว่านี้นะครับ ที่สามารถรับงานได้แบบเยอะกว่านี้นะครับ หรือเดินทางไปไกลๆ ก็ลองคิดดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ แค่นี้ก็สุดๆแล้วสำหรับน้องต้นข้าว เพราะว่าเด็กนะครับ อายุยังน้อยอยู่นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ สำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปีนะ ก็เพิ่งจะเต็ม สิบสาม ปีเนาะนะครับ ก็รับงานอยู่แค่ในละแวกกาญจนบุรี สุพรรณ ราชบุรี นครปฐมนะ หรือจังหวัดใกล้ ใกล้ๆกาญจนบุรีหรือบ้าน บ้านของน้องเนาะนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ น้องก็มีรายได้แบบสามารถเป็นทุนการศึกษาให้น้องเรียนไปสูงๆได้ แล้วก็มี เอ่อ เหมือนมีทุนซื้อบ้านสร้างบ้านอะไรเหล่านี้เนาะนะครับ คิวต่อๆไปก็เดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตกันไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าจริงๆน้องก็มีคิวงานรับล่วงหน้าไว้เยอะนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ รออัปเดตวันต่อวันดีกว่านะ จาก เอ่อ เพจของน้องนั่นแหละ ที่น้องมาอัปเดตช่วงเช้านะ นะครับ วันไหนที่น้องมีงานน้องจะเอามาอัปเดตเนาะ ตารางงานช่วงเช้านะครับ และช่วงไหนที่ไม่มีงานก็จะไม่มีการอัปเดตตารางงานนะนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงค่าตัวของน้องนะครับ หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าน้องค่าตัวเท่าไหร่ในการไปแสดงในการไปขึ้นโชว์แต่ละครั้งนะครับ ก็เท่าที่แอดทราบมานะครับ ค่าตัวของน้องอยู่ราวๆ สามหมื่น นะครับ ต่อหนึ่งงานนะครับ ต่อหนึ่งชั่วโมงในการแสดงนะครับของน้องนะครับ อยู่ราวๆนี้นะนะครับ ก็อาจจะมีบวกลบนะนะครับ ก็แล้วแต่ เอ่อจะคุยกันนะครับ ทางคุณนิวทางผู้ดูแลน้องต้นข้าวนะครับ ที่จะคุยกับเจ้าภาพ อันนี้แอดไม่ทราบส่วนรายละเอียดตรงนี้นะ อันนี้คือรู้คร่าวๆมาประมาณนี้นะครับ ว่าค่าตัวน้องประมาณนี้เนาะนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าถามว่าเยอะไหม ก็โอ้ระดับนักร้องที่ยังไม่ถึงกับระดับ เอ่อเป็นนักร้องอาชีพนะนะครับ หรือยังไม่ได้แบบเป็นนักร้องจริงจังอ่ะนะครับ น้องยังเป็นแค่นักเรียนนะนะครับ อย่าลืมน้องยังอายุแค่สิบสามแล้วก็ยังเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ยังเรียนหนังสือนะครับ แต่น้องก็มีค่าตัวระดับนี้นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับนักร้องระดับเด็กอายุสิบสามนะนะครับ โอ้บางคนอาจจะไม่ถึงนี้นะ นักร้องอาชีพบางท่านนะนะครับ ก็ดีแล้วแหละนะนะครับ ก็มันก็สมเหตุสมผลแหละนะครับ เพราะว่าน้องก็ดังนะ ชื่อเสียงน้องก็เรียกได้ว่ามี เอฟ ซี เยอะแล้วกันนะครับ ให้การต้อนรับน้องเป็นอย่างดีด้านหน้าเวทีนะครับ เราก็จะสังเกตได้ตลอดเลยนะครับ ในยามที่น้องไปแสดงในแต่ละทุกที่นะ จะมี เอฟ ซี อ่ะมารอน้องเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะก่อนแสดงหรือหลังเลิกก็จะมีคนไปรอถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งน้องก็จะมีรายได้จากตรงนั้นด้วยเนาะ จากมาลัยนะ จากทิปมือที่คนยื่นให้หน้าเวทีหรือช่วงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าการค่าตัวของน้องระดับนี้ถ้าอายุเยอะกว่านี้เนาะนะครับ ค่าตัวน้องจะขนาดไหนเนาะ ก็ถือว่าดีแล้วแหละเนาะนะ น้องจะได้มีทุนในการศึกษาเล่าเรียนต่อๆไปเนาะนะครับ ก็หวังว่าให้น้องรักษาเนื้อรักษาตัวแล้วก็เป็นแบบนี้ไปนานๆเนาะนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็เป็นนักร้องที่มีคุณภาพนะ ยิ่งๆขึ้นไปเนาะนะครับ แล้วก็พ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องจะได้รักน้องแบบไปนานๆเนาะ จะได้ชื่นชมเสียงของน้องแบบนี้ไปนานๆเนาะนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกัน แล้วเอ่อฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะเข้ามากดติดตามช่องของเราด้วยเลยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ